มันคืองานศพของคุณ
มาแล้วมาแล้ว
คืองานศพของคุณ
เอ้า ขึ้นรถไฟแล้วมากับอาเจ๊นะสื่อ
ลุงบิว
ขึ้นรถหุ้มเกาะมากับรถไฟอ่ะ
โอ้ย ที่นี่ตีแจ้งว่ะผู้บ้านตีแจ้งตีโคตรแจ้
เอออันนี้กับตีโคตรจะ
ผมเออ
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใครโดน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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลอยลอยลอยอยู่ตรงบนอยู่ตรงบน
โอ้ย reload reload reload
โอ้หายตายแล้วโอ้โห
เรียบร้อยตาย
โอเคโอเค
เหลือให้เหลือห้าสิบ โอ้ยจะตายแล้ว ก็นี่มีแมกนัมแมกนัมไม่ได้ปะ
หมายว่าไม่น่าอ่ะ
วางมันเอาเก็บได้อันเดียว
อ๋อมีมีกับเรื่องเหรอ
ยิงไม่ตัวเลย
ยิงได้ไงแต่ตีห้า
โอ้โอ้โอ้โหโดน
เตอร์ เฮ้ย Hunter ยังมาตาย Hunter ยังมาตาย Spitter Spitter
โอ้เหลือห้าสิบส้มแล้ว
Charger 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 Charger
โอ้ย หาเตียวกระโดดแล้วเนี่ย
Smoker หลัง
เออเราตัวกัน
จ็อกกี้จ็อกกี้
กี้จ็อกกี้จ็อกกี้ในไฟ
เอ้าตีดิ เฮ้ยเข้าไปเร็วเข้าไปเข้าไปนี่เข้าไปติดไฟมี
มีให้หรือเปล่า
บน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 ซ้าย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 
เฮ้ยเฮีย
โอ้จะตายเจ็บ
Boomer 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 ในบ้าน Boomer ในบ้าน
ต้องข้ามต้องข้ามไฟมา บ้านไหน
แถวนี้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 
นายกับเอเค
โอ้ย
ลองเนอร์ Boomer ดักขอโทษขอโทษขอโทษ
เนี่ยนี่มีแมกนัมนี่มีแมกนัม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า Smoker Smoker หลังเอา
เอาวะ
Smoker ตัวหลังเอามา Smoker ขวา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 
เอารัว
Weapon here กระสุนกระสุน ammo here
เรียบร้อย Smoker ตายแล้ว
เลย
โอ
ต้องเปิดรถ้ไฟด้วยรถไฟมีดักนะ
Ammo
Grabbing up.
เสียงไข่ข้าง
กี้จ็อกกี้ ลงรูมเนอะอยู่ลงรูมเนอะกูคนอยู่ลงรูมเนอะ
Do we really want to open that door?
เคลียร์ผีก่อนเคลียร์ผีก่อน
โอ้ไปละ ไป
เคลียร์ผีก่อนเคลียร์ผีก่อนอยู่ตรงรูมอยู่ตรงรูมกูคนอยู่ตรงรูมเลย
แป๊บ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  ฮิวอยู่
เฮ้ยแทงหรือเปล่า
เอาไหมอ่ะ แม่นแทงเอาไหมอ่ะแทงอยู่ในนี้นะ เปิดพิธีนะ
จ็อกกี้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 อ้าย
อยู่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 
เอ้
ก็เลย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 
เอาหรือยัง ลงลงอยู่ตรงรูมอยู่ตรงรูมอยู่ตรงรูม
ก็เลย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 
All right, all right, I'll be the brave.
มันมีระเบิดไหนสักอย่างเลย
มาแล้วครับพี่น้อง
ไหนวะ
ไหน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 โบกี้ไหนโบกี้
มาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว Reload reload
โอ้ยใครบ้าง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Spitter Spitter เฮล
เรียบร้อย
โอเค
โอ้ย Jockey Jockey Jockey
reload reload
Jockey อ่า
มีมีน้อยมันตีอ่ะ
Charger Charger
เสียเดินบอก
Healing
ไปไปไปต้องไปละฮิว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 
ฮิวฮิวอย่างเรียบร้อย
heal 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 รีกระสุน heal รีกระสุน
วันนี้มีสนายเขียวสนายใหญ่เอ้ยส นายหลวง
This is some gross ass shit.
เปิดประตูแล้ว
มันมี safe zone ไง
เดี๋ยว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 มาพร้อมพร้อมยังพร้อมยัง
อันนี้เปิดได้เลย
Might be a good time to heal,
ผมยังดับ
เปิดประตูแล้ว
Zoe.
ไป
เอ้ยนี่
Howitzer ป้อมปืนป้อมปืนป้อมปืน <laughs>
น่าจะใช้ได้เนี่ย
นี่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 
แล้ว
ในในด่านก่อนหน้านี้ใจได้อันหนึ่งน้องกดไปละมาหน้าเลยหน้าเฮ้ยทีกด
ไม่ไม่ไม่เป็นไร โอ้ยโทษโทษ
เรียง เดี๋ยวนะ Smoker Smoker บนรถไฟ
Jockey Jockey Jockey
Jockey Jockey ขวาจ็อกกี้ขวา Smoker บนรถไฟ
Smoker ตายละตายละตายละ
สวย
เรียบร้อย
Boomer
เฮ้ยมีระเบิดตกระเบิดตกระเบิดเขียว
Boomer ซ้ายเด้อในตู้คอนเทนเนอร์ซ้าย
Pass the brick.
ทางขวานี่มีไอ้ปืน drop
ไอ้ยังอ่ะ เอ้ยกระสุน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 โอ้ย
ระเบิดโมลอทอฟ
โอ้ย
Hey, man, that's not cool.
กระสุนกระสุนกระสุนพิเศษ
ไปเลย
นี่มีโมลอทอฟ
เข้ามา
มี
มีใครเก็บอ่ะ
สไนสไนรัว โหด่านมันเป็น
เนี่ยครับเป็นไงว่าอ๋อ โดนมองปีนแรกเลย
เฮ้ยคาตานะ
เออตอนนั้น
โอ้ยโอ้ยน้ำมันไอ้เหี้ย อ่า
Get it off me!
เฮ้ยคาตานะไม่จะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
คาตานะคาตานะ
เอาแคล
มีมันมีมันมีใครเอา
ตอนนี้มีเดนเซอร์
ไปถึงถึง safe zone ละถึง safe zone ละ โอ้ยใครมายิงเห็นว่า
เนี่ย
Oh, man, stop shooting me!
อันนี้ทางอ้อมทางอ้อมอยู่บนซ้ายทางเลี่ยงอยู่ซ้าย
อย่างเฮีย ขายยิงว่าตะเกียบป้อมเนี่ย
ได้ปะใจนี่เลย อะไรอยู่นะ
พี่อ่ะป้อมปะกะ
แต่เสียละ
Quit the freak shoot! Got a weapon here. Reloading!
Reload
ติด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 สองแผ่น
บอก
Stop shooting me!
เส้นตัวหนามเห็นมีเลย
ไปถึงละไปถึงละ
ต้องอ้อมไป
โอ้โหห้าหันละทางนี้เนี่ย ขาว ทางขาวระเบิดได้ โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
เตอร์
ไปไปไป
Smoker
ตามมา
Smoker อยู่ตรงรูปนั่นวาง ตากลงไปตรงรูปนี่จบไปนะยิง Smoker ก่อน
Reloading!
โอ้ย Soldier
แต่ว่า ทุกตัวหลังทุกตัวหลัง
Hey, man, that hurt!
Reload Smoker ตายละ
Watch your fire!
อันนี้โอ้โหโวยมาตีกันเนี่ย
ฮิวเด้อ
เลย
Molotovs over here!
ไปไปไป
ต่อ
เออเขาไปไหนกันหมดอ่ะ
ไป safe zone แล้ว
ถึงแล้วถึง safe zone แล้วถึง safe zone แล้ว
Safe zone safe zone safe zone
จ็อกกี้จ็อกกี้
Let's get inside.
โอ้ยโดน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 
That shit, Zoe!
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อ้าวผมยาเลย
เออ
โอ้โห อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนั้น
วัดไปเฮีย
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอ้เด้อ
มันมาแล้วมาแล้ว
ใช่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 
หลังหลังหลังโอ้โหโดน ไปเลย เฮล
แล้วแล้วโอ้ยใครยิงหลังไอ้ทีเนี่ย
ไปบอมไปบอม
ไม่นี่มี
โอ้
อยากเจอกับตัวนี้ เอ็มหกครับ
ปืนปืนปืนเบบอสเชีย
ปะปะปะ go go go
หนึ่งแป๊บหนึ่งหายาแป๊บหนึ่ง
ยาน้อยไป
โอ้ แล้วตะกี้เมื่อกี้ฮิวเหรอ
ครับ หมี
แล้วไปไหนต่อ
มีแล้ว
เฮ้ยจอสั้น
นี่ไม่ได้จ่ายเหรอ จ่ายไปแล้วหรือเปล่า
มันมีด้วยกันนะไอ้ฟิว
Oh, damn. A witch is around here.
โอ้ เอสิบหก
มีวิทย์อยู่กลางเนาะ ขอแล้วกัน
Weapon over here.
ปิดดักหน้าเด้อ ระวังหลังพุ่มไม้
ตัวนอนนั่งหน้านั่งหน้านอนนั่งหน้า
โอ้ชิต
Boomer
ไปใจไปใจไปอ่า Hunter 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 Charger Charger Charger
เนี่ยวะ Boomer Boomer ก็อยู่ก็เจอก็อยู่
Reloading.
เดี๋ยวก่อน
ต้องเคลียร์ผีพิเศษก่อน
แมน
ลาดได้ก่อนวะเดี๋ยวเดี๋ยวลองลาดดูปิดไฟก่อน
เดินยองเดินยอง
เจอแล้วเจอแล้ว Charger เจอแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่ไปเดินยองเดินยองเดี๋ยวมันต้องเดินยองแล้วชิดชิดมาเลย
เรียกกำแพงเรียกกำแพงมา
เออชิดกำแพงมาเลย
ได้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 รับทราบ
ไหนต่อวะเอาเนี่ย
อีซี่ ใช่มันเดิน
โอ้ยไอ้
โอ้ ย โอ้ย
Smoker ขวา Smoker ขวา
ไปไปไปโอ้ไปได้ว่ะไป
Weapons!
ตรงนี้มียาตรงนี้มียา
พอเนอะ
มีขวา
พอเนอะ
โอ้ย
เฮ้ยแต่ว่า
มามามาขวางทางปืนทำไม
Oh, you knock it off?
ตรงนี้มียา
พูดไม่เดินไม่พูด
มีกับพี่โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวนี้มีฮิวเดี๋ยวนี้มีฮิว แอร์โคเวอร์ต้องมีฮิวแอร์โคเวอร์เอ้ยโดนโดน โดนโดน
มองมาหันมองมาหัน
อ้าโอ้ยโอ้ยโดน อ่า
โอ้เอา
เอ้า
ล้มคู่
Hang on. It's all right. I got you now.
reload reload
โคเวอร์มี
Okay, you're okay.
ไปพูด
<laughs> I was worried there. Let's get you up on your feet.
Thanks a lot.
มียาใครก็ได้เอาเลย
โอ้โหสกา
โอ้ผมฮิวก่อน
Weapons here.
Everybody stop a sec. I gotta heal.
เอาดิเอานิ้วไปไหน
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
เดี๋ยวน้องน้องมีน้องมี
เอาไป
น้องมีครับ
ไปไปไปไหนต่อ
โอ้ยโทษ
ต้องลงไป
โทษโทษ
ไปยังไปยัง
โอเคโอเคโอเคเคลียร์ซอมบี้ก่อน
ไป
ไป
ต้องทาง
โอ้ยใครมายิงไฟตัดเนี่ย ไปต่อวะ
Don't shoot the car.
มา
เมื่อขวามุมเมื่อขวา
พีเตอร์
ตรงนี้มีของ
Watch out!
มีไม้กอล์ฟเลยนะ
ไอ้สัตว์
อ้าว ร้อย โอ้โหโดน ไปบอม
เหมือนเป็นผีกันเติมเลือดแล้ว
โอ้
กาไป
โทษ
กระสุนกระสุนกระสุน
เร็วฟิล
โอ้ย
Here's a No, Francis.
เออสักกัน
โอ้เฮีย
เดี๋ยวแป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึง
ไงต้องโหแล้ว
ค่อยได้พยาบาล
เดี๋ยวพี่ต้อง
เวลาหิวแล้ว
<coughs> ต้องหิวละ
วันนี้มันมีอย่างวะ
ต้องไปไหนว่าต้องข้ามไปอ่ะ
หิวแป๊บหิวแป๊บ
ไปไหนต่อวะ
ต้องลงต้องลงแล้วก็ขึ้นเรือ
ไม่นะ
เออต้องลงไปต้องลงไป
เรือแล้วก็ไปทางปูน
Over the ship!
ขึ้นเรือมันจะง่ายอ่ะมันมันอืดน้ำ
โอ้ยตกใจหมด
ไปอ่ะน้องแหลกแหลกพอดีเลยเตียวมา
Reloading!
ทำมาได้วะ
ให้มันปลุกผีตื่นแล้วแม่งมันก็เอาไปเคลียร์มัน
เฮ้ยจ็อกกี้ โอ้ยเฮียยิงกูอีกแล้ว
โอ้ Smoker Smoker
ตายละตายละ ไปโซเจอร์
มาเคลียร์ของเฮ้ยก็เจอ
ไปปูนละ
รอขึ้นมา
เข้าบ้าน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 
เห็น
จะหิ้วตะกี้ไงแต่
วะ
ไข่น้ำมันยิงถังน้ำมันเต็มปะ
รอบนี้รอบนี้ไอ้รอบนี้ไอ้ปืนมันทะลุผีอยู่
จ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้จ็อก
ไอ้ยิงผีช่วยช่วยครับ
จ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้
กี้จ็อกกี้
นี่ไกล
เมื่อตายละเร็วเลยจ็อกกี้
ให้ขนาดเลย
อืม
บ้านมีเลเซอร์ในบ้านมีเลเซอร์
ได้เลย
ตุนใกล้หมดแล้วเว้ย
ไอ้ยังเหลือเก็บ
Hunter
ไม่ตาย
Spitter
ยิงเลย
ระวัง Hunter นะ
ต้องขึ้นไปตะบนตะบนมีกระสุน
เฮ้ยเหี้ย
แฮเด้อนี่แฮเด้อ
นี่น้องเองขอโทษ
ไอ้สัตว์
โอ้ยระเบิดจังวะ
Zoe.
ชัตเตอร์
Charger.
เบิดทุกวัน ขวาขวาขวา Hunter ขวา
เอาละ
แทงมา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 
ปืนปืนปืนเวปอนแอป
พยาบาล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 ไง
แทงโดน แทงโดนลุมแทงโดนแทงโดนลุมแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อ่ามันปีนขึ้นมาแล้วมันปีนขึ้นมาแล้ว
โอ้ยเฮ้ย
ไปยิงอยู่ช่วยยิงอยู่ช่วย
ไม่บอกว่า
ยังมาตายยังมาตายยัง
ไอ้ตายละ
Cover me.
ระบบแบบ
เจ้า
อากำลังฮิวตะกี้นี่
เทงมันอาขับจอกอ่ะ
เอ้าเราขึ้นมา
ไป
อะไรอยู่นะ
อ๋อขึ้นมาเก็บกระสุนได้ ไปเราต้องไปต่อแล้วเหรอ
ไปไหนต่อวะ
Yes sir
นำนำนำ
ตามมา
เอาขึ้นขึ้นไปบนเนินขึ้นไปบนเนินบนเนินจะมีอีกาอยู่รีบขึ้นไป Boomer Boomer ซ้าย Boomer ซ้าย
ทำไมเนินมันมี
Boomer ซ้ายในเรือ
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วหอนมา
ขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ
ใจไปใจไปใจไป ฮิวใจมา
ได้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  เฮ้ยเอาเลย
ปาดักแม่งเลย
หน้าเรือไปหน้าเรือไปหน้าเรือ
ระเบิดได้หมดแล้ว นะ
Spitter Spitter Spitter
ไปละไปละ
เออ
ไปไปไป เฮ้ยเสียง
Hunter
เฮ้ยเฮ้ย โผล่มาอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วแล้วแล้วคืออย่างต่อ
ไปตรงนี้
โอ้ย คุณคุณโผล่เรือไป
Oh, will you knock it off?
เอาเร็วไอ้ฟิวเอาเร็ว
ไปไปไป
เฮ้ยโอ้โหให้ดัก
ผีให้ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ ไว้ตรงนี้เหรอ
โอ้ดักหน้าเลยดักหน้าเลย
อ่า มีระเบิดมีอย่างก่อน
ไอ้ฟิวผีให้ผีให้ ไปเลย
Will you stop that shit?
ไป
That witch ain't gonna sit still much longer.
เอาบอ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  เออ หนึ่งสองสาม
Witch!
ฮะ
เฮ้ยยิงมาโดนวะ ยิงมาได้ปะ
Watch where you're shooting.
กูไปละ
Stop freaking out the damn witch.
เอ็งมาแล้ว
ตื่นตื่น ตื่น
ตัว
ปุ๊บ
ท็อปท็อปโมท็อป
Reloading!
ผีให้ผีให้ผีให้ตื่นแล้วผีให้ตื่นแล้ว
เฮ้ยใครยิงถังน้ำมันเห็นว่า
ยิงไปมา
ใครยิงวะไม่ใช่น้อง
เสียหายแล้วพี่ชาย
เอเลย
กูละไอ้สัส
พี่ให้เอ้ยหนังให้เหมือนกันหนังให้เหมือนกันไปไปไป
โอเค
หายเลยละหายเลยละ
แม่น
กูเกียสเลอ
Pills here.
แมนแมน จะเป็นไกล
เฮ้ยระเบิดเพียบเลยวะ
โอ้ย
Reloading!
ไอ้บงไฟบอมเพียบเลยนะตรงเนี้ย
โอ้ย
มันปิ่น
ก็แบ่งกันไปสองตีแล้วก็ท่านพร้อมกันไปได้กะ
หอนมันมามันจะช่วยกันมาตันนะ
เฮ้ยระเบิดเก็บ
ที่ไม่อย่ามาไอ้ทุกๆที่เอากด
โอ้ย
Reloading!
เอาละ
ไอ้แสนแล้วมันชอบเนี่ยไหนวะชอบมันชอบชอบเครื่องไหนอย่างผม
Reloading!
เครื่องที่เครื่องที่มันมาก
โกโก้โกโก้
เฮ้ยตามมาตามมาตามมา
พอพอพอ ฟังฟังฟังเถอะฟังเถอะฟังเถอะ โอ้ยโดน
Where you shooting?
กระโดดมา
โอ้
โอ้โหเจ็บปวดเหลือเกิน แต่มาตอนนี้เป็นตา
โอ้โหชิบหาย
Cover me while I heal.
โอ้โหมีใครอยู่เลยตายละ
กระตัวฟังไปอ่ะ
เปิดประตูทั้งคู่มา
แต่ว่า
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกมาข้างนอกแล้ว
Molotovs over here!
โอ้ไม่ง ต้องแอบ
อ่ะหมดละ
Let's start this generator.
เออ
เลย
Smoker, somewhere around here.
แล้วแข่งกันมาแล้ว เอาเอา บูมเมอร์คนคนละปะ
Hold up, I gotta heal.
บูมเมอร์ แข่งมาแล้ว มาที่เดิมเลยแข่ง
เออเออตาลายตาลาย
ได้
ตายละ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 
เสียงฟิวหายปะ
ไอ้นี่เหรอมาฮอนไงผัดดีนะ
ดีละ
เฮ้เฮ้เฮ้
ระยะก่อน
สุดท้าย แล้วก็รอ
This'll blow something up.
เดี๋ยวให้อยู่นี่เอง
ซ่อมแล้วก็รอซ่อม
Look out! Hey, man, that's not cool.
ไป
โอ้ยเหี้ย
ยาเก็บยา
เคลียร์ห้อง
โอ้ย
เคลียร์ห้องก่อนเคลียร์ห้องก่อน เฮ้ยเคลียร์เคลียร์ห้องก่อน
Fire in the hole!
ไปเลยไปเลย เอ๊ะ
แล้วทำไปไหนก็
Smoker Smoker
ที่สะพานที่สะพานพี่
ไปเลยพี่นาย ไปเลย
เติมกระสุนก่อน
เนี่ยเบียร์
โอ้ยต้องตึง
โอ้ยโดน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 
ไปเรียบร้อย แทงมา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 
ปีเตอร์
ไปกันแท่งกัน ไหนวะ
ไอ้อะ
ระเบิดมันมีแล้วป่ะ
มีมีมีไฟอยู่มีไฟอยู่
แทงอยู่ในห้องแล้ว
ตกแล้วมายกหินมายกหิน
เอ้ยหลบลงไปเว้ยลงไปเว้ยลงไปเว้ย
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งโค้ดเลยว่าใครพวกเผาไฟ เฮ้ยไปเลยไป ด่วนด่วน
สะพานมาอย่างวะ
ยังยัง
อันนี้มา
มันกำลังปั๊มอยู่กำลังปั๊มอยู่
ลุงบิวต้องตายอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย
โอ้ my god
แท่งมาแท่งมามาแท่งมาขวาขวาขวา กูมืด
แทงแทงขวาขวาขวา
ปาพิษปาพิษปาพิษ โทษโทษ
เดี๋ยวไปยังไป ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ถูกไหมยัง
กิโล
มาละมาละมาละ
โบนอย่างโบนต้องโบนอ่ะจ็อกกี้จ็อกกี้
ไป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  โอ้ยตกเฮ้ยตกตกตกไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้ ฟิลตัดไอ้ไอทีมาตายเลย
กดเลยกดเลย
ถ้าเจอมา ต้องขึ้นสะพานต้องขึ้นสะพานให้ครบก่อน
ต้อง
แต่ต้องลุ่มก่อน
ต้องเลยนะ
ไอ้ไอ้ป๊อปต้องขึ้นมาก่อนไอ้ป๊อปต้องขึ้นมาก่อน
มาที่ไหน
มาเลยมาเลย
เออขึ้นมาแล้ว
มันต้องขึ้นมาอยู่น้องลุ่มครับมันต้องขึ้นมาไอ้ฟิลเลย
อย่างแน่
เอาเลยต่ออ่ะ
มันมันต้องขึ้นหมอกตรงหันบันไดอ่ะแล้วมันจะโยกเหรอ
อ๋อ
โอเคไอทีประจำ เอฟ จี
Yes sir
มาแล้ว
ป่าไปดิวะ
เบล ลุงเบล
ยิง
ไม่
ลุงเบล
No ไม่
อ้าวไอฟิวก็โดน
อ้าวเออ
แกลงไปช่วยบ๊อบไง
อืม